เสียงวอร์มมาเลย ตอนนี้น้องมะเดี่ยว ไม่เหมือนปกติเลยนะคะ ดูกังวลผิดปกติเสียงมา บอก ฉันบอกใช่ค่ะ ฉันก็เดิน หนูอะตั้งแต่ทางเข้าละฉันก็มโนไปเนาะ หนูตั้งแต่ทางเข้าละหนูเห็นเป็นแบบ ขาวๆเดินผ่านนะคะตรงนี้ใช่ค่ะยายอันนั้นใช่ค่ะอืมกว่าจะใช่ค่ะ มันไม่เห็นเลยเลยแต่นั้นใช่ค่ะ พี่ก็สัมผัสเห็นนะ พอเดินไป ว้ายพี่หนูเห็นผี ผีชุดขาวฉันก็มโนไปนะผีชุดขาว ใช่ค่ะ พี่ก็นี่มีผู้หญิงชุดขาวมาหาน้องนะคะใช่ค่ะชี้ให้พี่ดูหน่อยเออนะชี้ให้พี่ดูหน่อย จะก็ไหนจ้องจะชี้ตรงไหนดีจะชี้นั่นค่ะอยู่บนนั้น ใช่ค่ะ เขาอยู่ตรงนั้นน้องมะเดี่ยวต้องระวังตัวนะคะจะก็อ้าพี่หนูไม่ไหวแล้ว น้องมะเดี่ยวต้องระวังจะมโนไปเลยนะมะเดี่ยวต้องระวังตัวนะคะเพราะว่าตอนนี้เขามาแบบไม่ดีค่ะ มายังไงมาแบบหัวขาดค่ะฉันก็ พี่คะหนูเห็นใครอยู่ข้างหลังหนูค่ะ ใช่ค่ะเขาอยู่ข้างหลังน้องนะคะ
มีความผิดปกติบริเวณฝั่งตรงข้าม มีดวง คล้ายๆดวงวิญญาณเป็นลูกไฟอะค่ะพุ่งขึ้นจากดินประมาณสี่ห้าดวง
แต่น้องมะเดี่ยวรู้สึกเสียวหลังมากเลยค่ะพี่แท็กเนี่ยตรงเนี้ย มันแบบเสียวสันหลังอะค่ะเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวพี่แท็กตรงเนี้ย เนี่ย
ตรงนั้นหลังจากกองฟอนไปมันจะเป็นดินมีหลุมศพฝังอยู่จริงค่ะ ซึ่งเขามาดูสองคนนี้ คุณไม่ได้ผีเข้าคุณนั่นแหละค่ะ คุณน้ำหวานมีสตินะคะเพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ